กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับวันนี้มีข่าวสารเนื้อเนื้อเน้นๆก่อนการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่ประกาศโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมสี่แยกราชประสงค์ตอนห้าโมงเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามสถานการณ์กันว่าการชุมนุมจะ เป็นไปในลักษณะไหนอย่างไรและจะเกิดการกระทบกระทั่ง กับตำรวจถึงขนาดต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับข่าวแรกของเราในวันนี้ไปดูสถานการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับนั่นก็คือเมียนมาตอนนี้ประชาชนออกมาต่อต้านการยึดอำนาจจนถูกกวาดล้างโดยกองทัพเนี่ยอย่างหนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็มีประเด็นเชื่อมต่อกับไทยนั่นก็คือคำถามที่ว่าทหารไทยได้ทำการส่งข้าวสารเนี่ย ไปดูแลทหารเมียนมาเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรหัวข้อล่าสุดนะครับก็คือขู่ถล่มฐานเมียนมา เค เอ็น ยู กร้าวหากส่งข้าวให้กิน เราไปดูภาพกันก่อนผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนว่าดูภาพข้าวกองนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดเนี่ยว่ากันว่ามีประมาณเจ็ดร้อยกระสอบ ถูกกล่าวหาว่า ทหารไทยเนี่ย ส่งไปให้ทหารเมียนมาใช่หรือไม่ ซึ่งไอ้ตรงนี้ทำให้คนไทยเนี่ยไม่สบายใจ และก็ทำให้คนพม่าที่ออกมาชุมนุมก็ไม่สบายใจว่า ถ้าไม่เช่นนั้นก็เหมือนกับเราไปสนับสนุนการทำรัฐประหารที่เมียนมาละสิ นี่คือคำถาม เวลาต่อมาปรากฏว่า บุคคลระดับสูงไม่ว่าจะเป็นทหารรัฐบาลข้าราชการในบ้านเราให้ข่าวค่อนข้างสเปะสปะจนสับสนไปหมด คุณผู้ชมครับ อันนี้คือภาพล่าสุดเมื่อวานนี้แต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาข้าวเจ็ดร้อยกว่าสอบทีมงานขอภาพเฉพาะภาพที่มีข้าวเยอะๆเลยฮะเนี่ยครับ ข้าวเจ็ดร้อยกระสอบตอนนี้หายไปแล้ว โดยเบื้องต้นมีรายงานนะครับว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยน่าจะเป็นทหารเมียนมาเนี่ยเข้ามาขนออกไปแล้ว แต่พอจะบอกว่ามันเป็นข้าวของไทยเนี่ยก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับว่าสรุปแล้วใช่หรือไม่ใช่อย่างไรเอาตรงนี้กันก่อน แล้วหลังจากนี้มันจะมีการซื้อขายหรือทำธุรกิจกันของคนในพื้นที่ได้อีกหรือไม่ เพราะเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟเป็นอย่างมากนะครับ ย้ำจุดที่เกิดเหตุนะครับนั่นก็คือ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองเอาไว้ริมฝั่งสารวินอยู่ในเขตไทยนะ อย่างเมื่อวานนี้ตอนนักข่าวไปตรวจสอบมีปืนเนี่ยดังขึ้นมาจากฝั่งเมียนมาเนี่ยห้านัด อารมณ์เหมือนเป็นการยิงขู่ที่สื่อเข้าไปตรวจสอบ สื่อหรือว่านักข่าวด้วยนะครับวิ่งตกอกตกใจขึ้นมา หาฐานของทหารพราน เพื่อความปลอดภัย อันนี้สำคัญคุณผู้ชมครับแหล่งข่าวระดับสูงของกองกำลังกะเหรี่ยงอิสระหรือว่าเคนยูบอกว่า หลังจากที่ทราบเรื่องว่าไทยเนี่ยอนุญาตให้ส่งข้าวสารให้กับเมียนมาฐานที่มั่นตรงข้ามบ้านแม่สามแลบของไทย ทาง เค เอ็น ยู ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยและยื่นคำขาดนะ ว่าหากยังยืนยันที่จะส่งข้าวสารและก็น้ำมันเชื้อเพลิงให้กับทหารเมียนมา ทาง เค เอ็น ยู จะยกระดับปฏิบัติการทางทหารต่อทหารพม่า ที่ตั้งฐานอยู่ตรงด่านบ้านแม่สามแลบ โดยทาง เค เอ็น ยู ได้เคลื่อนกำลังพลเข้าใกล้ฐานที่มั่นดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา นี่ครับ เค เอ็น ยู ประกาศเลยนะครับว่าถ้าไทยส่ง เค เอ็น ยู จะถล่มนะ แต่ยังไม่ได้หมายความถึงขนาดจะถล่มไทยนะครับ แต่จะเป็นการถล่มฐานของเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ย้ำว่าตอนนี้ข้าวหายไปแล้วนะครับแต่อนาคตนี่สิคุณผู้ชม อนาคตเนี่ยการซื้อการขายในลักษณะแบบนี้มันคงเกิดขึ้นได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่สถานการณ์ในเมียนมา กำลังคุกรุ่นเป็นสงครามกลางเมืองอยู่ณขณะนี้ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามนักข่าว นักข่าวก็กลับไปถามพลเอกประยุทธ์อีกรอบว่าสรุปแล้วมันยังไงคะท่านเนี่ยไอ้ข้าวสารเจ็ดร้อยกระสอบเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นการค้าขายตามแนวชายแดนตามปกติ ทำให้เอกชนทำให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อยู่ได้และบอกว่าเขาก็ซื้อขายแบบนี้กันปกติอยู่แล้ว ขอสื่อนะ อย่าทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ยให้มันเป็นเรื่อง อย่าทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องแล้วมันจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมา อะไรทำนองนั้นนะครับ สรุปก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ที่รู้ๆก็คือข้าวมันหายไปแล้ว แล้วหลังจากนี้จะค้าจะขายกันอีกหรือเปล่า ไม่มีใครทราบได้นะข่าวนี้ก็ต้องชื่นชมคุณแยมถาปณีนะครับจาก The Reporter แล้วก็ทีมข่าวของสามมิตินะครับ ที่ได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่แล้วก็ตีแผ่นำเสนอข่าวนี้จนกลายมาเป็นคำถามของคนทั้งประเทศประชาชนมีสิทธิ์รู้ความจริงนะครับว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ อีกประเด็นหนึ่งครับที่เมียนมาเจ็ดขวบยังไม่เว้นทหารยิงดับขณะไล่ล่าพ่อนะครับคุณผู้ชมครับ เราไปดูภาพกัน สำนักข่าวรอยเตอร์แจ้งว่าเด็กหญิงนะครับเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะครับอายุแค่เจ็ดขวบ เสียชีวิตจากการโดนยิงด้วยกระสุนในเขต ชานมยาทาซิเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา พี่สาวของหนูน้อยวัยเจ็ดขวบเล่าให้กับสำนักข่าวเมียนมานาวฟังว่า พวกทหารยิงใส่ผู้เป็นพ่อแต่กระสุนเนี่ยไปโดนหนูน้อยที่นั่งอยู่บนตักของเขาซึ่งอยู่ภายในบ้านพัก ขณะที่สื่อแห่งนี้ยังรายงานต่อนะครับว่ามีชายอีกสองคน ที่ถูกสังหารในเขตนี้ นี่คือการลำลึก จุดเทียน พร้อมกับเขียนข้อความต่างๆหลังจากเกิดเหตุการณ์สลดลายล่าสุดขึ้นนะครับ เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบนั้นเป็นเด็กที่มีอายุน้อยที่สุด ที่เสียชีวิต จากตัวเลขล่าสุดระบุว่าสองร้อยหกสิบเอ็ดศพนะฮะ เธอนั่งอยู่บนตักของพ่อพ่อของเธอถูกไล่ล่า แล้วเธอก็โดนลูกหลงแต่จริงๆคนเป็นทหาร ถ้าเห็นว่ามีเด็กอยู่บนตักพ่อ ก็ไม่ควรยิงนะฮะคุณผู้ชมครับหรือยังไงกันแน่ ยอดตัวเลขล่าสุดที่นำเสนอโดยสำนักข่าวต่างประเทศบอกว่าอยู่ที่สองร้อยหกสิบเอ็ดคน แต่ทว่าโฆษกของคณะรัฐประหารกลับอ้างว่าตัวเลขไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็มีคนตายหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ พลจัตวาซอมินตุนนะครับเป็นโฆษก ของคณะรัฐประหาร เป็นคนออกมาแถลง ซอมินตุนบอกว่ายังไง บอกว่าทหารพม่าเขายืนยันเลยนะ มีความจำเป็นที่ต้องขจัดเขาใช้คำว่าต้องขจัดความวุ่นวาย แม้ว่าปฏิบัติการของทหารในการขจัดความวุ่นวายจะทำให้มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น พวกเขาก็จะทำ อำมหิตมากนะฮะคุณผู้ชมครับเหี้ยมมากๆเหี้ยมจริงๆคุณผู้ชมครับ คือรู้อยู่แล้วว่าสิ่งคือคือพูดเหมือนกับไม่ได้สนใจว่าใครจะติดจะเป็นจะตาย พูดมาได้นะครับว่ารู้อยู่แล้วว่าไอ้ปฏิบัติการในครั้งนี้ แม้ว่าจะทำให้มีคนตายบ้าง แต่ก็จะทำ มันไม่มี ประเทศไหนที่เขา มองคนเป็นคนแล้วจะมาพูดอะไรใส่กันแบบนี้นะครับ ก็คือจะฆ่าต่อนะพูดเป็นภาษาบ้านๆนะ เพื่อยับยั้งเพื่อขจัดความวุ่นวายโอ้โหมันสุดๆคุณผู้ชมครับ เนี่ยไงเด็กเจ็ดขวบเลยต้องมาตายไง เพราะว่าคำสั่งของปฏิบัติการเนี่ยมัน ค่อนข้างอำมหิตนะ ไปดูเรื่องของ รัฐธรรมนูญนะคุณผู้ชมครับ ผมสรุปแบบนี้เลยนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้แก้แล้วนะครับคือถ้าจะแก้ก็ต้องนับหนึ่งใหม่ ถ้าจะทำเป็นทั้งฉบับก็ต้องทำประชามติก่อน ถ้าจะทำเป็นรายมาตราก็ ไม่ต้องทำประชามติ แต่รัฐธรรมนูญตอนนี้ไม่ได้แก้แล้วนะครับ ถึงต่อให้แก้ ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ล่าสุดเนี่ยอย่าว่าแต่รัฐธรรมนูญเลยครับ กฎหมายประชามติเนี่ยนะครับ ยังทำท่าว่าจะเกิดการตีความและโดนสกัดกั้น ไม่ได้น้อยไปกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จอยื่นศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายประชามติติดขัดไปหมดคุณผู้ชมครับติดขัดไปหมด มาฟังซุ้มเสียงคือตอนนี้กฎหมายประชามติอยู่วาระสามนะฮะอยู่วาระสาม กฎหมายประชามติคืออะไร สมมุติว่าทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยต้องมีการทำประชามติสองรอบ มันต้องมีกฎหมายเอามาใช้ด้วยถ้าไม่มีกฎหมายประชามติทำประชามติได้ไหมก็ทำประชามติไม่ได้ทำประชามติไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญแบบทั้งฉบับได้ไหมก็ไม่ได้เห็นไหมครับ มันเป็นเทคนิคนะครับความเชื่อมโยงกันก็คือดักทุกทางหรือเปล่านะ คุณสมชายแสวงการสวเนี่ยนะครับบอกว่า มันมีความเป็นไปได้นะเกี่ยวกับที่ต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความมาตราเก้าของร่างรัฐธรรมบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ สืบเนื่องจากว่าสภาเสียงข้างมากไปแก้ไขไง โดยเพิ่มสิทธิ์ให้กับรัฐสภาและก็ประชาชนเข้าชื่อร้องขอให้จัดทำประชามติได้ ซึ่งคุณสมชายตีความว่าเฉพาะมาตราเก้าและหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยมันขัดกัน เพราะในกรณีที่ครม.เห็นควรแต่เมื่อไปเติมของอาจารย์ชูศักดิ์เรื่องวงเล็บสี่ที่รัฐสภา มีอำนาจส่งไปมันก็จะเกิดปัญหาระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ หมายความว่าฝ่ายนิติบัญญัติสามารถมีมติสั่งให้ฝ่ายบริหารทำได้ คุณวันชัยสอนสิริ หนึ่งในสวแล้วก็เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติก็บอกว่านี่มันมีความเป็นไปได้นะที่จะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เพราะบทบัญญัติที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในมาตราเก้าของกฎหมายเนี่ย เกรงว่าจะเป็นการแก้ไขเกินกรอบของรัฐธรรมนูญและหลักการร่างกฎหมายที่กำหนดไว้ หากรัฐสภาเห็นชอบให้บัญญัติเนื้อหาดังกล่าวอาจมีผลกระทบ จะส่งศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ขณะที่คุณคำนูนสิทธิสมานสวเช่นกันนะครับก็บอกว่าการแก้ไขมาตราเก้า สมาชิกรัฐสภาบางส่วนและรัฐบาลเห็นว่า มีความขัดต่อหลักการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจและขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญก็คือมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก ที่เขียนเอาไว้ในตอนท้ายให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติแต่กฎหมายที่ออกมาควรทำหน้าที่เพียงขยายความ การกำหนดขั้นตอนรายละเอียดในการปฏิบัติให้ชัดเจนไม่ควรบัญญัติหลักการเกินกรอบรัฐธรรมนูญนะครับ นี่ผมอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะผมสรุปแบบนี้เลยคืออีกหน่อยก็ไม่ต้องร่างกันหรอกครับนะคือ แป๊บนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้ อืม ผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้ อ่าเข้าหน้าผมหน่อยนะครับคือกำลังจะบอกว่า อ่าเข้าหน้าผมหน่อยครับ คือผมกำลังจะ สรุปว่านะครับ วันนี้สภาแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เลย พอแก้ปุ๊บคนนี้ก็จะบอกว่าไม่ติดเอ้ยจะติดตรงนั้นคนนี้ก็บอกว่าจะติดตรงนี้ และสุดท้ายก็จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้พอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความแล้วก็ทำให้เกิดการ สับสนศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยทำให้เกิดการสับสนตีความกันคนละแบบเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ก็ประชดนั่นแหละแต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นการประชดที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า ก็ไม่ต้องแก้ สภาสสสวแก้ไม่ได้เพราะว่าแก้ปุ๊บเนี่ยก็แก้ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องส่งให้ศาลงั้นก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญทำรัฐธรรมนูญเลยไหม คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าสภาเนี่ย ไก่แค่กฎหมายประชามติตัวเดียวเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหม กฎหมายประชามตินี่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญนะก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งอ่ะ สภายังแก้ไม่ได้เลย สภายังทำให้เรียบร้อยไม่ได้เลย สภาก็เถียงกัน ว่าไม่ใช่อำนาจของเรามันจะขัดกับรัฐธรรมนูญก็จะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้ว นั่นหมายความว่าอีกหน่อยไม่ว่าทำอะไรนะครับในสภาเนี่ย ก็จะต้องหาเรื่องส่งศาลรัฐธรรมนูญทุกอย่างหรือเปล่า ก็ไม่ต้องทำ มันก็ทำไม่ได้ คุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ถ้าไม่งั้นตาสีตาสาวก็ถามว่าเออทำก็ทำไม่ได้สักอย่างสภาเนี่ย งั้นก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญทำเลยไหมแก้กฎหมายออกกฎหมายออกรัฐธรรมนูญ นะครับ นี่ฮะ นี่ไก่แค่กฎหมายประชามตินะครับยัง ยังไปไหนไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับ พูดถึงรัฐธรรมนูญนะครับมาดูมหกรรมการแฉกันสักหน่อย นะฮะ ชาดาแฉกลับแผนคว่ำรัฐธรรมนูญนายไพบูลย์เป็นใคร แหมอันนี้ก็ เอ่อจะใช้คำว่าไงดีอะถ้าเป็นคุณชาดาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นมวยหมัดหนักนะ เป็นมวยลูกทุ่งนะ เป็นมวยมาเฟียนะ <laughs> คุณไพบูลย์ก็ต้องบอกว่าเป็นมวย มวยมันสมองมีลูกเล่นมีเล่มีเหลี่ยม โดยเฉพาะเล่เหลี่ยมทางกฎหมาย แล้วก็รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมวยคนละสไตล์แต่ วัดกันได้นะฮะคนดูชอบแบบนี้ ชาดาแฉกลับแผนคว่ำรัฐธรรมนูญนายไพบูลย์เป็นใคร คือคุณผู้ชมจำได้นะครับว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นสสอุทัยธานีของ พรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยคือเขา walk out วันที่มีการโหวตวาระสาม ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ตกไปเลยนะครับแล้วคุณชาดาเองก็โวยวาย โวยวายยกใหญ่นะครับแล้วก็ทำเหมือนไม่พอใจแล้วก็ walk out ออกไปเลย ไม่โหวต แล้วก็มีสสของภูมิใจไทยเนี่ย เดินตามคุณชาดาออกไปด้วย จนต่อมาคุณชาดาถูกด่าเลยนะอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าเล่นละคร ว่าเล่นละคร ตบตาประชาชนทำเหมือนไม่พอใจที่ร่างรัฐธรรมนูญจะถูกคว่ำ วันต่อมาคุณอนุทินก็บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดไม่ได้เป็นการเล่นละคร แต่บอกว่าไม่ทันเกมขอโทษประชาชนด้วย เห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นคุณไพบูลย์ก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นสอบจริยธรรมของคุณชาดานะ ที่มีพฤติกรรมจะ walk อง walk out อะไรลักษณะแบบนั้น เท่านั้นแหละครับคุณชาดาก็ปรี๊ดแตก ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เนี่ยยืดยาวเลยนะแต่ผม คงเอามาเฉพาะบางประเด็น คุณชาดาบอกว่าไอ้ที่โพสต์ในครั้งนี้ถ้ากระทบใครต้องขอโทษด้วยเพราะมันคือความจริง แต่ถ้าว่าไม่ใช่เรื่องจริงคุณกับผมเจอกันที่ไหนก็ได้คุณไม่ต้องมาพูดหรือว่าเป็นลงโซเชียลว่าคนอย่างผมเล่นละครคุณน่ะก็เคยเล่นคนอย่างผมคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นอย่าเอานิสัยตนเองมากล่าวหาผมเลยถามคนที่รู้จักผมดีกว่าว่าผมเป็นคนแบบไหน นี่ คุณชาดาเปิดฉากมาด้วยความเร่าร้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณชาดาก็บอกว่า คุณไพบูลย์เนี่ยที่จะมาสอบจริยธรรมผมเนี่ย ต้องถามว่าคุณไพบูลย์เป็นใครจริงๆไม่ใช้คำว่าคุณด้วยนะ ต้องถามว่านายไพบูลย์เป็นใคร เรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนติดตามตอนต่อไปจะดีกว่าว่าใครกันแน่ที่ไม่จริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมน้อมรับคำตำหนิติติงจากพี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริต แต่ประนามคนที่วางแผนหลอกใช้เพื่อนนะ เพื่อยื้อเวลารักษาอำนาจของตนเองเอาไว้นะฮะ เอ๊ประโยคนี้เนี่ยคุณชาดาพูดเนี่ยคุณชาดาจะด่าคุณไพบูลย์หรือว่าจะด่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะเพราะคุณไพบูลย์ก็ถามว่าเอ๊ะประโยคพวกนี้ฟังมาดูแป่งๆนะ ว่าคุณชาดาจะด่าใครกระทบใครกระทบพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าเอาดีๆคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะคุณชาดาก็บอกแบบนี้ ผมน้อมรับคำตำหนิติติงจากพี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริต แต่ประนามคนที่คิดวางแผนหลอกใช้เพื่อนเพื่อยื้อเวลารักษาอำนาจของตนเองเห็นไหมครับ เออมันก็คิดได้นะว่าจะพูดถึงคุณไพบูลย์ไหมหรือฟังดูเอ๊ะอะไรรักษาอำนาจของตนเองหมายถึงพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า คุณชาดาแฉแบบนี้ ว่าสภาเนี่ยประชุมกันมาปีกว่าเสียทั้งเงินทรัพยากรไปมากมาย และที่สำคัญทุกคนลงมติผ่านวาระสองไปแล้ว เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาก็ยังถือว่าไม่ได้ขัดแย้งและสภาก็มีศักดิ์ศรี จนกระทั่งวันที่ลงมติวาระสามก่อนเข้าระเบียบวาระ ท่านประธานให้ปรึกษาหารือคุณสมชายเสนอยติว่าไม่ให้ลงมติในวาระสามโดยมีสวและพลังประชารัฐเนี่ยสนับสนุน ส่วนคุณจุรินทร์พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าให้เสนอเรื่องกลับไปให้ศาลเนี่ย ตอบให้ชัดเจนอีกครั้งว่าสรุปจะเป็นอย่างไร คุณหมอชลน่านกับคุณโรมก็บอกว่าให้ลงมติไปเลย คุยกันไปคุยกันมาประมาณเก้าชั่วโมง ผมก็เลยถามพรรคก้าวไกลว่าลงมติแพ้แล้วจะลงไปทำไมพรรคก้าวไกลก็ตอบกลับว่าเอ้าก็เพื่อให้ประชาชนจะได้รู้ ว่าทางพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วย กับญัตติของประชาธิปัตย์ที่ไปถามศาลอีกรอบซึ่งเป็นทางสายกลาง ซื้อเวลาไปก่อนเนื่องจากยังตกลงกันไม่ได้ จนคุณวิรัตซึ่งเป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ยไปคุยกับพรรคฝ่ายค้านว่าให้ลงมติ ประธานทราบแค่ว่าจะให้ลงมติสามญัตติตามที่เสนอกันขึ้นมาจนคุณไพบูลย์เสนอญัตติซ้อนญัตติ ทำสามญัตตินั้นตกไปเลย และก็มีการลงมติตามญัตติที่คุณไพบูลย์เสนอโดยการสนับสนุนของพปชรและสว ผมถือว่าการเสนอให้ลงมติในวาระสามไม่มีความจริงใจต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะ รู้อยู่แล้วว่าจะลงมติไม่ผ่าน วันนั้นทุกฝ่ายเล่นการเมืองกันผมถือว่าคนอย่างผมนักเลงครับ ไม่พูดอย่างทำอย่างผมยังถูกในพรรคว่าไม่บอกล่วงหน้าเลย พรรคภูมิใจไทยไม่การันตีนโยบายสองหน้า ความจริงจะค่อยๆออกมาให้เห็นกรณีคุณไพบูลย์ก็เรื่องของคุณไพบูลย์ผมไม่ยุ่งกับคนแก่เพราะอยู่นานโอ้โห นี่ฮะ ก็ยังคงยืนยันคือคุณชาดาก็บอกว่าไม่ได้เล่นละครอ่ะผมสรุปให้เลยนะแกก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เล่นละครแกรู้สึกหัวเสียอ่าหัวเสีย ที่ถูกเพื่อนหลอกใช้ไม่ทันเกมอะไรแบบนี้ ก็เลยออกไป นะครับ ก็ ซัดกันยับนะฮะระหว่างคุณไพบูลย์กับคุณชาดาแต่เอาจริงสถานภาพของภูมิใจไทยตอนนี้กับพลเอกประยุทธ์ นะก็ถือว่าดีมากนะครับเพราะอย่างภูมิปรับคอรอมอเมื่อวานเนี่ยที่มี พระราชกฤษฎีกามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งลงมาเนี่ยนะครับ รัฐมนตรี ที่ภูมิใจไทยขอให้มาเป็นของตนเองเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคมนาคมเนี่ยก็ได้ตามที่พลเอกประยุทธ์ว่านะครับก็ชัดเจนนะการเมืองไม่รู้ว่าที่ออกมาเนี่ย ทะเลาะกันจริงๆหรือ ก็สับขาหลอกประชาชนไปวันๆเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้ภูมิใจไทยเคยรับปากว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญประชาธิปัตย์ก็รับปากว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญวันนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เป็นผลสำเร็จเอาว่าประชาชนเขาก็ถามกลับไปตรงๆอ่ะ ก็ถอนตัวออกจากรัฐบาลได้ไหมถ้า จริงจังจริงใจ แล้วก็เคารพต่อคำสัญญาที่ให้กับประชาชนจริงๆอืม หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ วัน วันศุกร์นะครับตอนสองทุ่มกับขยี้ข่าวทอล์กสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ